โครงการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นและรุ่นพี่ในคณะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รายชื่อคณะผู้ดำเนินโครงการ นายธันวาสิริการประธานโครงการ นางสาวพิชยาละอองดาว รองประธาน นางสาวธารารินสุวรรณโชติกรรมการ นายภูวเดชวัฒนานันท์ กรรมการและเลขานุการ รายละเอียดโครงการ งบประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ผู้เข้าร่วมโครงการ สามสิบ คน ระยะเวลาดำเนินโครงการ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักศึกษามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น สอง นักศึกษาเกิดความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของคณะและมีความผูกพันมากขึ้น สาม นักศึกษาได้แสดงออกถึงความสามารถความคิดสร้างสรรค์และความกล้าแสดงออก สี่ ส่งเสริมทักษะการทำงานเป็นทีมการสื่อสารและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น วัตถุประสงค์โครงการ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษารุ่นเดียวกันและรุ่นพี่ในคณะ สอง ประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ข้อมูลรายละเอียดโครงการ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีมา นักศึกษาปี หนึ่งถึงสี่ จำนวน สามสิบ คน ตั้งอยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ข้อมูลผู้เข้าร่วมโครงการ ข้อมูลเพศ เป็นเพศชาย สิบห้า คน เพศหญิง สิบห้า คน ข้อมูลอายุ ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี หนึ่งแปด คน ยี่สิบถึงสามสิบ ปี สาม คน สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี ห้า คน มากกว่า สี่สิบ ปี สี่ คน ข้อมูลสถานะ นักศึกษา หกสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์